สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเก็บสลัดกัน กรอบ สลัดหน้าแล้งนี่ปลูกยากเนาะ ต้นจะไม่ใหญ่ มาก เก็บแบบนี้ กินแบบประหยัด ดูเนี่ยจะเป็นใบแบบนี้ ปลูกยากกว่าหน้าหนาว แต่ราคาก็ดีกว่าเนาะ คนที่ปลูกนี่ก็จะ ต้องได้รดน้ำบ่อยๆ ปลูกสลัดหน้านี้ ใบจุดใบไหม้ อุ๊ย ดิน อันนี้ก็ผักนะคะเนี่ย ดอกเขาจะมี อันนี้ดอกเขาเหมือนดอกเลยนั่นน่ะ จะเป็นเหมือนเอ ยังไงนะ ดอกแล้วก็จะเป็น เป็นลูก แล้วก็กินลูกเขาอะ เนี่ย แต่ทำไมต้นไม่ใหญ่ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมี ลูก มี มีเมล็ด มี มีอะไร แล้วก็จะกินเมล็ดเขาอะ ไม่รู้เขาเรียกอะไร อันนี้ฟินเล่ <laughs> ฟินเล่ ฟินเล่ นี่เก็บสลัด ไปกิน อุ้ยพริกดก พริกตาไว้ จะลงที่ไหน เก็บ เก็บไปนี่ก่อน ดอกแคร สีแดงเราก็มี อุ้ยใบยะนางดูยอด งามมากเลย ใบยะนางงามมากเลย ดูพริก พริกกำลังดกเลยเพื่อนๆ เห็นไหมพริกเรา ดกมากเลย แต่พริกในกระถางใช่ไหม อันนั้นกระหล่ำปีกำลังเริ่มจะห่อ นี่มะรุม มะรุมปลูกกินใบ ต้นใหญ่ไม่ได้ จะเป็นร่ม ที่ไม่เยอะ ต้องปลูกกินใบก็พอ ดูพริก งวงช้างกำลังสุก สวยมากเลย ไม่รู้เผ็ดหรือเปล่านะ ไม่มีใครกล้าเด็ด ถ้าเราไม่อนุญาต <laughs> เราก็ไม่กล้าเด็ดมันสวย สรุปลือคือไม่ต้องกินกันเนาะ <laughs> เฮ้ย วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ